โอเค กลับมาพบกับอัปเดตประจำสัปดาห์ของเกม Valiant Force ทู นะฮะ ประจำวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะฮะ เรามาดูกันบ้างว่ารอบนี้ปิดอัปเดตเขาจะอัปเดตอะไรมาบ้างเนาะ สิ่งแรกเลยนะครับก็คืออีเวนต์ใหม่ Spellfall นะ ในอีเวนต์นี้ อ่าก็จะได้ตัว เอส เอส เอยตัว เอส อาร์ ใหม่ด้วยนะฮะ คือตัว Winston เป็นตัวอะไรล่ะ ธนูเหรอ ไม่ยังไม่บอกนะเป็นตัวอะไร ได้วินสตันมี เอส อาร์ ใหม่ให้เอาแต้มไปแลกเหมือนเดิมเนาะ มีตัว เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ใหม่มาในตู้ด้วย เป็นตัว นักเวทนะ มิสติกธาตุน้ำ มีนักเวทธาตุน้ำใหม่มาตัวใหม่นะ ออกติเวียเนอร์วา อัปเดตที่สามคือ Ranger เหรอ Ranger Hero ธาตุ Dark หืมธาตุ Dark เหรอ อืม นักธนูใหม่ธาตุมืดเนาะ มิสโตะฮายาชิ นี่ก็ตู้ใหม่อีกตู้หนึ่งนะ อันที่สามเปอันที่สี่ อ๋อ เอส อาร์ วินสตันนะ เป็นธาตุน้ำเป็น อ๋อ วินสตันเป็น Shadow นะ เป็นโจร สรุปว่ามีตัวใหม่สามตัว ตัวแรกเป็น เป็นนักเวทธาตุน้ำ ตัวที่สองเป็น นักธนูธาตุความมืด ตัวที่สามเป็น เอส อาร์ นะ เป็น โจรธาตุน้ำงงไหม <laughs> งง โอ้ น่าสนใจธนูธาตุ Dark นะเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ ฟีเจอร์ที่ใหม่อันที่ห้านะ เป็นเกียร์ Exclusive Gear สำหรับ Mystic น่าจะเป็น R บวกเนาะ เอ๊จะรี skill ให้หรือเปล่านะ <laughs> ถ้านักเวทตี skill ได้บ่อยๆ นี่ก็เจ๋งไปเลยนะ ต้องมาลองดูนะว่าจะเป็นคุณสมบัติอะไร อันที่หก ระยะเวลาของ Event Spellfall เนาะ อ่า Calendar Calendar ปฏิทินเช็คชื่ออันใหม่แบบเสียตังค์เนาะหรือเปล่า อันนี้ฟรี มีฟรีแบบเจ็ดวัน แล้วก็มี ของประดับยานลบอันใหม่นะ กี่อันเอ่ยรอบนี้ หนึ่งอัน สองอันเนาะ มีให้สองอันนะ เป็น Blooming Bacon กับ โต๊ะทานข้าวเหรอ Round Dining Table and Mini Miniature Airship อืม มาดูกันหน้าตามเป็นยังไงเนาะตอนเกมเปิด มาดูกิจกรรมแรกก่อน Summoning นะ กิจกรรม Summon กับสองตู้ใหม่ของตัว Octavia แล้วก็ตัวมิสโตะ ดูก่อนนะ เนี่ยยังไม่บอกว่าตู้ไหนมันจ่ายตังค์จริงเนาะ ใช้เพชรจ่ายกับใช้เพชรจริงไม่ได้แจ้งเนาะ มาดูรายละเอียดอีเวนต์กันบ้าง อีเวนต์แรกนะครับ เป็น Spell for นะ ฆ่าบอสในแต่ละ mission อ๋อ ก็เหมือนเหมือนอีเวนต์ก่อนๆเนอะมีด่าน ด่านเล่นปกติแล้วเราจะได้เหรียญเฉพาะมา พอได้เหรียญเฉพาะมาก็เอาไปสู้บอสในด่านถัดไป แล้วก็จะมีด่านอีกด่านหนึ่งออกมาปุ๊บ <laughs> ให้เราปั่นปั่นจำนวนครั้งนะที่มันใช้แค่หนึ่งหนึ่งพลังงานน่ะ อืม ประมาณนั้นแหละ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรเนอะ มาดูบล็อก summon แล้วแล้วพอเราสู้บอสแล้วเราก็จะได้ phoenix ขนนก phoenix มามาใช้ในการสุ่ม summon อ๋อ กิจกรรมจะไปคล้ายกับตอนที่มันแจกนักธนู บอส น่าจะเป็นอีเวนต์แรกไหมที่เป็น บอส บอสที่เรายิงไกลๆแล้วบอสมันจะเข้าตีเราไม่โดนเลยนะ ใช้ใช้เหมือนกันนะเอาไปสุ่ม เพื่อแลกเป็น เอส อาร์ Winston ออกมา นี่ เอส อาร์ จริงๆ เอส อาร์ Winston เนี่ย มีความเป็นไปได้สูงว่ามันจะเก่งนะ เพราะสังเกตว่าหลายอีเวนต์อ่ะตัว เอส อาร์ ที่แจกอ่ะมันมันไม่ธรรมดานะ เพราะนั้นถ้าห้าดาวได้ก็ห้าดาวไว้ก็ดีนะ ตัวเนี้ย คิดว่านะฮะ มี Exclusive Event Gear มาด้วย อ๋อ ก็คือ Event Gear ของตัวนักเวทอันใหม่นั่นแหละเนาะ แต่ยังไม่บอกคุณสมบัติว่าเป็นอะไรนะ costume ใหม่นะเว้ยนะของตัวเอลิซา เอลิซาเหรอ เอลิซา และ costume ใหม่ของตัวเอลิซา เอลิซาคือคนไหนเนี่ย costume ใหม่ของเอลิซาคือตัวนักดาบธาตุมืดเนาะที่มันมี skill ดึง ดึงดึงดึงผู้เล่นเข้ามาหาใกล้ตัวน่ะ อ๋อโอ้ได้ได้ costume นะ เดี๋ยวค่อยมาส่อง costume มันหน้าตาเป็นยังไงเนาะ โอ้ ตายละ เดี๋ยวเราต้องปั้นเอลิซ่านะ ผมก็ยังไม่ได้ปั้นนะเอลิซ่าน่ะ แต่ได้ costume สวยก็อาจจะ มาดูอันต่อมา Airship นะ มี Airship skin ใหม่เนาะ Spring Theme Garrison skin แจกฟรีในอีเวนต์นะ ถ้าเราทำภารกิจผ่านก็จะได้ skin อันนี้มา อันต่อมาเป็นของประดับ deck Booming Beacon deck คือ deck คือด้านบนเรือฮะ โอ้เป็นอาวุธใหม่ของ deck เริ่มไปวางไปวางได้นะสำหรับ คนที่ว่างเหลือเกินไม่รู้เอาอะไรไปวางดีเนาะ เป็นมันจะโจมตีเป็น magic damage ด้วยนะ อืมอืมเขาว่าอย่างนั้นโจมตีหมู่เป็น magic damage แจกฟรีในอีเวนต์เหมือนกันถ้าทำภารกิจเสร็จนะ แล้วก็มีห้องของประดับในห้องห้อง living room นะ ห้อง living room คือห้องซ้ายล่าง เนาะห้องซ้ายล่างแถวด้านซ้ายเนาะ ได้โต๊ะดินเนอร์ใหม่ แล้วก็มี มีอะไรแค่นั้น <laughs> ได้โต๊ะดินเนอร์ใหม่ เป็นของรางวัลใน box summon นะ แล้วก็ของรางวัลในปฏิทินด้วย เจ้าตัวนี้นะ แล้วใน Launch Conversation ใหม่นะ เอ่อ Launch คือบาร์บาร์ที่เอาตัวละครเข้าไปแล้วมันจะสุ่ม บาร์ที่เอามันจะสุ่มคำพูดตัวละครออกมานะว่าใครใครพูดกับใครบ้างนะ ไม่ต้องเอาตัวละครเข้าไปผมพูดผิด รอบนี้จะเป็น launch คำพูดใหม่ของตัว เซราฟิน่ากับโมนิก้านะออกติเวียออกติเวียตัวใหม่กับไลไลเลนเนอร์นะ แล้วก็วินสตันกับลูลู หมดแล้วเหรอ อัปเดตนิดเดียวนะ รอบนี้ไม่มีแก้บั๊กไม่มีอะไรเลยนะ อืม น่าจะหมดแล้วแหละ ฉะนั้นเราก็คือรอดูตัวใหม่สามตัวนี้เท่านั้นแหละ ส่วนว่า ว่ามันจะดีขนาดไหน แล้วก็ตัว เอส อาร์ ว่ามันจะ โอ พี ขนาดไหนนะ คลิปนี้น่าจะเท่านี้นะครับ ไม่น่าจะมีอย่างอื่นละ แล้วเราเปิดเกมเรามาดูมาส่องอีเวนต์กันต่อ โอเค ดีครับ